โอ้โหตีโอ้โหตีเข้าแค่หนึ่งเองไอ้น้อง เอ้ยมันเกี่ยวเราขึ้นโอ้ย ทำไมทะเลทรายมันกระตุกงี้นี่ฮะกระตุกมากเลยกระตุกเพราะเพิ่งเปิดเกมหรือเพราะ PM 2.5 เนี่ยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะตอนนี้เราอยู่กับ Minecraft RPG กันอีกแล้วนะครับผมเย้ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในทะเลทรายนะครับที่เรามาตั้งแต่ part ที่แล้วนะครับกระแสเรียกร้อง Minecraft นี่ค่อนข้างจะเยอะมากเลยเราก็เลยมาเล่น Minecraft ต่อเลยนะครับผมโอ้ว่าไงหนอนน้อย ตีหนอนเลย แล้วเราก็ลงไปเอาไม่ได้ด้วยเพราะมันจมอยู่เฮ้ยเราอาจจะวางบล็อกได้นะคิดว่าไงอะโอเคเดี๋ยวเราเดินผจญภัยในเกาะนี้สักหน่อยนะมันน่าจะมีอะไรที่น่าสนใจนะ แล้วเรามาจากทางไหนนี่โอ้เรามาจากฝั่งนู้นเหรอนี่อะไร โอ้นี่รังมังกรเหรออ๋อรังมังกรที่เราเจอแล้วเราตกใจวิ่งหนีออกมาสินะงั้นเราไปสู้มังกรกันเลยคนเขาอยากดูการผจญภัยต่างหากแล้วใช่ไหมมังกรขึ้นบกไม่ได้ดิ ขึ้นบกไม่ได้ดิ อุ้ยร้องอย่างดังเลย ร้องอย่างดังเลยร้องเป็นหมา ขึ้นมา ขึ้นบกมาขึ้นไม่ได้ ลองเป็นหมาเลยเอ็ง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 มาเร็ว ขึ้นมา <laughs> ขึ้นมาเร็วสู้อย่างเงี้ยมันไม่สมศักดิ์ศรีเลยว่ะฮะ สมศักดิ์ศรีเลย ตาย นี่คือจะเป็นมังกรที่เราฆ่าได้อีกตัวหนึ่ง แบบง่ายได้อ้าวกระสุนหมด โอ้ my god ไม่เป็นไรเรายังมีอันนี้อยู่ธนู <laughs> ตาย <laughs> ธนูมันยิงมันไม่แรงก็จริงนะแต่แบบมันยิงรัวกว่าไงทีนี้เราก็ไปเอาซากมัน แล้วเราจะเอาซากมันยังไงนะ ขี้ขวาใช่ไหมขี้ขวาหรือเปล่า อู้นี่ไงเพียบเลยอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยหายใจไม่ออก <gasps> เป็นการฆ่ามังกรที่ easy มากมังกรที่ไหนว่ายน้ำไม่เป็นวะมังกรที่นี่แหละเนาะน่าจะว่ายไม่เป็นเอาละขึ้นบกกันเย่เกล็ดมังกรไหนดูซิเราได้มากี่เกล็ดโอ้ได้มา54เลยเหรอว่างี้เราทำชุดสบายเลยดิเอามาทำชุดกันดีกว่าเฮ้ยนั่นอะไรนะ โอ้รังมังกรรังมังกร ลืมไปเลยนะเนี่ยเด้อลืมไปเลยเหรอ เอาล่ะไหนดูซิโอ้โห มรกตโอ้ obsidian ก็น่าได้ใช้อยู่แหละมั้ง แล้วก็เอาทองกลับไปด้วย ทองมากมายไปหมดตึดอุ้ยโว้มีกล่องที่ซ่อนอยู่เลยมีทองโอเคเราเหมามาหมดลังแล้ว น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะก่อนนู้นมีรังมังกรโอ้นี่เรามาจะประจบกับทางที่เรามาอีกทางหนึ่งแล้วสินะ แต่ก็ช่างมันเถอะนะเราไปทางอื่นก็ได้นี่เราไม่เห็นต้องซีเรียสเลยเฮ้ยตรงนี้มีอันนี้โอ้หิน warp โอ้ทีนี้เราก็ warp กลับเกาะได้แล้วที่ผู้ชมที่ผู้ชมอะไรวะท่านผู้ชมนี่ warp กลับ โอ้การกลับบ้านแบบไม่ต้องตายครั้งแรกโอ้โห <laughs> โอเคได้เวลาจัดการทรัพยากรแล้ว โอเคเราได้ อะไรมาบ้างไหนดูที่ความรู้ใหม่ อันนี้เราดูแล้ว นี่คืออะไรอะ Dragon Forge เป็นเกี่ยวกับมังกรอันนี้คือบล็อกหัวใจมังกรเหมือนว่ามันจะ ทำอะไรได้สักอย่างนะแล้วก็มีโซ่ตรวนคืออะไรวะพิธีกรรมอะไรเนี่ย โอ้พวก undead นี่ไงท่านผู้ชมการที่เราจะได้กุญแจมาเราก็ต้องฆ่าพวก undead ที่เราเจอในป่าโอ้ อันนี้คือดาบ ไฟไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่หรอกนะดาบของเรางานหยาบกระสุนหน้าไม้หมดครับชุดเกราะดีกว่าใครเปิดประตูฐานลับทิ้งไว้เนี่ย ให้ตายสิ นี่เป็นไงท่านผู้ชมผมอัปเดตห้องเก็บของผมแล้วมันมีหน้ากากเพิ่มขึ้นมาด้วยหน้ากากชนเผ่าไปยิงหน้าไม้ใส่โอเคไม่น่าจะมีชุดมังกรดำเดี๋ยวไป craft ชุดมังกรดำเพิ่มผมว่า54อันเนี่ย craft ได้สบายเลยมือ craft หัว โว้เท่จัง ถ้าไม่ติด <laughs> หน้ากากมันจะเท่มากเลยไม่เป็นไรใส่ได้เหมือนกัน โอ้ เป็นไงเท่ไหมอันนี้คือบั๊กท่านผู้ชมมันบั๊กอีกแล้วเสื้อมันไม่ออกมาดูสินี่ไงผมแก้ได้แล้วคือมันต้องปิดอันเนี้ยปิดแอนิเมชันน่ะโอ้มันก็ไม่เท่ดิอย่างงี้ใช่ไหม ไม่เท่เลยมีชุดเกราะแล้วก็เดินแข็งๆงองแงงงองแงงงองแงงไม่เป็นไรของอย่างแน่นน่ะเดี๋ยวขอจัดการทรัพยากรแป๊บ นี่ไงเรามีดาบอันนี้ดาบเพชรท่านผู้ชม ดาบใหญ่เพชรของเรา เดี๋ยวเราเอาดาบใหญ่ไปตีบวกก่อนนะเรามีเลเวล30พอดีเลยอัปเกรดไป enchant ตีบวกพูดจะเป็นเกม RPG เลยโอ้มันต้องใช้แร่อันนี้ด้วยซูราพีทอะไรเนี่ย มาแววเอาดาบเพชรลงไป เอาแร่นี่ประกบ ได้อะไรมั่งเดี๋ยว มันบวกอะไรมั่งเนี่ย sweeping edge นี่คืออะไรวะไม่เป็นไรเราไปเกาะอื่นดีกว่าเนาะด้วยการใช้แท่นวาร์ปของเรากลับมาแล้วจ้า มีอะไรบ้างโอเคเราต้องลงไปข้างล่างว่ะท่านผู้ชมเนี่ยเลยรังมังกรนี่ไปเรามีชุดเกราะแล้วเราไม่ต้องกลัวอะไรแล้วแล้วชุดเกราะมังกรเขียวนี่แหละจะทำให้มังกรสยบต่อเราแล้วก็ทุกสิ่งมีชีวิตใส่แบบเต็มชุดเต็มสูตรมันเท่มากแต่ถ้าเราเปิดแอนิเมชันมันก็จะไม่ <laughs> ใส่เสื้อให้เรา ซึ่งมันไม่เท่เอาซะเลยถือดาบด้วยนี่ดาบ enchant มาแล้วเราต้องลงไปข้างล่างสุดของเกาะเพื่อไปต่อนะท่านผู้ชม ไม่งั้นเราจะไม่ได้ไปไหนเลยมีชุดไหนช่วยให้ว่ายน้ำเร็วขึ้นไหมแล้วมีนางเงือกด้วยไม่ใช่นางเงือกเป็นนางเงือก ไปดีกว่า โอเคโอเคลงจอดปั๊บ ขอเรือคืนด้วยเดี๋ยวไม่มีเรือไปโอ้ข้างหน้านั่นมันมีต้นไม้ท่านผู้ชมต้นไม้ ไปกันเถอะเราจะนั่งเรือไปเพื่อชิดเกาะตรงนี้ แล้ว ตรงนั้นมีเกาะไหมอ่ะทำไมมีเนินมีเขามังกรนี่มันเท่จริงๆเลยดูหน้าของฉันสิท่านผู้ชม มันเท่จริงๆโอ้ เกาะนี้ใหญ่ เกาะใหญ่มาก โอ้ โอ้มีซากมังกรด้วยโอ้โอ้โอ้ไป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 ซากมังกรฉันขอหน่อยนะกระดูกของนายน่ะ นี่ไง โอ้ได้กระดูกมาเยอะมากกับกระโหลกระดับ4 stage 4หัวมันจะใหญ่หัวมันก็จะใหญ่นิดนึงนี่แต่ไม่ใหญ่เท่า stage 5ที่เรามีอยู่ในฐานทัพของเราโอเค ดินแดนแห่งนี้ดูแห้งแล้งมาก ไม่น่าจะมีสิ่งมีชีวิตอื่นนอกจากกระต่ายอู้นั่นมังกรที่ยังมีชีวิตอย่างนั้นเหรอ โอ้ มังกรแดง ใช่ตัวที่เราเจอไหม วิ่งมาหาเราแล้ว เอาไงดี เอาไงดีสู้หรือถอย เฮ้ยใส่ชุดเกราะมาอย่างนี้ต้องสู้แล้ว โอ้โหตีโอ้โหตีเข้าแค่หนึ่งเองไอ้น้อง เอ้ยมันเกี่ยวเราขึ้นโอ้ย ขี้โกงอ่ะอุตส่าห์ใส่ชุดเกราะแต่มันยกเราขึ้น <laughs> ร่วงลงมาหน้าทิ่มพื้นเลยอะไรกันโอเคเดี๋ยวเราไปหามันใหม่อีกทีหนึ่ง โว้ย ฉันมาแก้แค้นแกแล้วไอ้มังกร ไอ้มังกร ไอ้มังกร ฟันหัวอย่ายกนะอย่ายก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 ฉัน อย่าโอ้ย อุ้ย มีตัวอะไรมาแจมด้วยก็ไม่รู้อะไรอยู่ใต้ดินเนี่ยเอาติด ดินเหนียวดินหนืดโอ้ยเอือ มันชุลมุนวุ่นวายอะไรวะเนี่ย กว่าจะไปถึงนะ ต้องเสียค่า teleport อีกโอ้ย ให้ตายสิอ๋อเรือหายไปไหนเนี่ยอ๋อเข้ามา <laughs> เข้าตัวแล้วโอเคโอเคไหนเจ้ามังกรฉันจะตามหาแกอีกรอบนึงเฮ้ยนี่มันแมลงอะไรวะเนี่ย อ้าวถอยถอย บทขยี้บทขยี้ได้อะไรมาวะเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ Mimic Stinger เป็นเหล็กในเหรอ โอ้โหมี มังกรอยู่นู่นสินะ แล้วนั่นก็ dungeon อุ้ย นึกว่าตกดินเหนียวอีก นึกว่าตกโคลนดูดอีกว่าไงเจ้ามังกรเฮ้ยมังกรติดโคลนดูดไอ้เจ้ามังกรน้อยไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันทำให้นายหายทรมานเอง โอ๊ย เอาแล้วมันดึงฉันไปติดคนดินเหนียวอะไรเนี่ยตายแล้วยังจะดึงคนอื่นไปติดดินเหนียวอีกเอ๊ะขอเศษกระดูกกับ อันนี้หน่อยโอเค อะไรมันร่วงลงไปบ้างวะเนี่ยน่าจะเอามาหมดแล้วมั้ง ได้โหได้มา อันนี้ชุดมังกรแดงด้วยท่านผู้ชมเท่มากแต่เราใส่ชุดมังกรเขียวอยู่ เราไม่ต้องกลัวเฮ้ยแต่ผมเจออันนี้ล่ะรังแมลงว่ะท่านผู้ชม รังแมลง แมงบ้านเฮามีแต่แมงหน้าฮักใครๆก็ฮู้จักเดี๋ยวผมจะแปลให้เข้าใจ แมลงอะไรวะเนี่ย รังมดเหรอ เข้าสำรวจดีกว่า ใหญ่ ดูน่าเกลียดน่ากลัวจังเลยอ่ะ โอ้ มีแมลงเฝ้าด้วย เยอะเยอะโอ้ยติดพิษด้วยโอ้ย โอ้ยมันเยอะจัง โอ้ทำไมมันโหดจัง <laughs> โอ้โหนี่คุณสาใส่ชุดเกราะมาแล้วนะเฟ้ยทำไมมันเข้มจังวะโอ้โหต้องมาคอยดีนะเราได้จุด warp จุดแรกแล้วโอ้โห teleport มาแต่ละที EXP จะหมดเอา เดี๋ยวเราไปสำรวจแค่ปากรังก็พอมั้งผมว่าเรายังเข้าไปไม่ได้หรอก แต่เราจะล่อมันออกมาตีทีละตัวทีละตัวเลยว่าไง น่าเอาลาวามาเทราดรังจริงแบบอุดรูมันเลยตัวหนึ่ง ตายยัง มาทีละตัวทีละตัว อุ้ยหนอนทหารไอตัวทหารมดงานมดงานมดทหาร มันมีปีกด้วยแต่มันจะบินได้หรือเปล่า โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยตีหนักตีหนักมาก ทีละตัวทีละตัวโอ้มันตัวโคตรใหญ่อ่ะ โอ้ยบ่อน้ำอะไรวะเนี่ยบ่อน้ำพิษเหรอตอนนี้เราเจ็บมากขอกินขนมปังก่อน เฮ้ยเราตักบ่อน้ำพิษได้ไหมเทราดไง <laughs> เอาไปเทราดรังมันมาเลยได้บ่อน้ำพิเศษมาแล้วบ่อน้ำพิเศษเทราดเลย เนี่ยยาฆ่าแมลง ตายไปซะราดเลย ติด โอ้มันเยอะมันเยอะมันเยอะ ผมว่ายาฆ่าแมลงก็เอาไม่อยู่อะเฮ้ย <laughs> โอเคเราเอาหัวมังกรมาสะสมไว้ก่อน <laughs> มันเยอะมากเลยเนี่ยเราฆ่ามังกรมากี่ตัวแล้วนี่แต่ไอตัว stage 5นี่ผมไม่ได้ฆ่านะผมไปเจอซากมันถ้าเราได้ฆ่านะบอกเลยโอ้โหโคตรภูมิใจอ่ะเพราะมันหัวใหญ่มากนะผู้ชมมันเป็นดูดิขนาดหัวมันยังตัวเท่าผมเลยอ่ะดูแล้วถ้ามันงาบเข้าไปน่าจะงาบเราทั้งตัวเลยนะว่าไงโอเคเราฆ่ามังกรเราฆ่าแมลงเสร็จแล้วแต่ผมว่าผมจะลองไปสำรวจรังมันอีกทีว่ะผมต้องรู้ให้ได้ว่าข้างในมันมีอะไร เฮ้ยดูสิต้องเสียเวลานั่งเรือมาตั้งไกลแล้วก็ต้องเสีย EXP ในการ teleport อีก ไงผมทุ่มเทแค่ไหนเพื่อคนดูรังมันอยู่ไหนไหมทางนู้นผมจำได้แล้วทะลุป่านี่ไปมาสิมาใหม่3 ที มาอีกมาอีก ตายอีกหนึ่ง อันนี้ตัวทหารอึดมาก หมดยัง หมดแล้วแหละโอ้นั่นอะไรอะ ราชินีเหรอ ราชินี โอ้ตัวใหญ่จัง แต่ผมยังไม่กล้าเข้าไปว่ะ นั่นแหละ เป็นโอ้ทหารองครักษ์ราชินี ถ้าเราตีราชินีมันจะพุ่งมาใส่เราใช่ไหม ตีตูดขอตีหน่อยขอตีหน่อยราชินีขอตี <laughs> มันตียากไหมตีองครักษ์ก็ได้ เฮ้ยเอาว่ะองครักษ์ว่ะองครักษ์องครักษ์เหรอองครักษ์องครักษ์อะไรมันทำไมไม่ตีเราวะ หมดยังราชินีเหรอราชินีเหรอเองอะราชินี ราชินีไร้น้ำยามาก ไม่ต้องมาขยับตูดสะบัดตูดอะไรไร้สาระไร้สาระน่ะไร้สาระไร้สาระตายตายโอ้มีไข่ด้วยทุบทิ้ง ไม่ให้เกิดหนอนเหรอหนอนเหรอฮะราชินีตายแล้วรังก็แตกดิงี้นี่คืออะไรอ่ะ ก้อนอะไรทุกอย่างขุดกลับบ้านได้ไหมมันจะเป็นไข่อะไข่แข็งจัง โอ้ โหเหมือนเป็นอันนี้อาหารมันบ่มอาหารไว้ท่านผู้ชมมันมีของอยู่ข้างใน มีไข่มีอะไรเนี่ยน่าสนใจแต่ว่ามันยังไม่หมดรังอะเด็ <laughs> อย่างนี้ต้องเคลียร์ให้หมดอุ้ยมันมีกล่องสมบัติอยู่นี้วะไหนๆก็เข้ามาแล้ว เอาไปหน่อยแล้วกันมีเงินทองด้วย เงินทอง เป็นของนอกกายแต่ถ้าไม่เอากลับไปมันก็จะเป็นของใครก็ไม่รู้ <laughs> เพราะฉะนั้นต้องเอากลับไปให้หมดเลยเนี่ยโอเคของเต็มมากๆ เพราะฉะนั้นกลับบ้านดีกว่าบ๊ายบายกลับบ้านเรา รักรออยู่อู้แร่อะไรวะสีฟ้าฟ้า เฮ้ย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 โอ้โหมาจากไหนเนี่ย ตัวโคตรใหญ่ โอ้ยได้ยินเสียงแก๊บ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 ยังจะมีมาอีกเหรอฮะมีมาเรื่อยๆ แต่ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้รังนี้มันก็จะมีราชินีอะเนาะมันก็จะมีราชินีตัวใหม่มาแทนแต่ก็ช่างมันเถอะ โอเคถือว่าเราเคลียร์และเคลียร์รัง เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้โอ้โหบอกเลยว่าสุดยอดมากเราฆ่ามังกรไป2ตัวในวันนี้แล้วก็ได้ชุดเกราะมังกรเขียวมาได้โคตรเท่เลยเดี๋ยวผมเอาไป enchant ก่อนนะจะได้เข้มๆแล้วก็บุกรังแมลงด้วยโอ้โหสุดยอดแต่สำหรับวันนี้นะครับพักก่อนนะครับเหนื่อยแล้วนะอยากให้เพิ่มอะไรอีกก็คอมเมนต์ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีจ้า วู้